ไม่ได้ผมมีแต่คำว่าน่ารัก น่ารักเหรอ จริงๆสารภาพเลยว่า ฉันอยากจะทำตัวให้ดูเท่มากกว่าน่ารักนะ ฉันอยากดูเท่นะ พวกนายไม่คิดว่าฉันเท่บ้างเหรอ น่ารัก น่ารักมันออกเยอะกว่า ไม่เท่ครับแค่น่ารักอย่างเดียว เอาจะนึกถึงเรื่องชิกิโมริเลยอะอันนั้นอยากน่ารักแต่ดันเท่เฉยเลย อ่ะเดี๋ยวลองถอด
I've been really trying, baby.
ไหนไหนทำหน้าดุ ดุยังอะแบบนี้ดุหรือยัง ไม่อะมันเด็กเบียวพยายามเท่มากกว่า ได้เลยครับบ้านแซมจำไว้นะ อ่ะงั้นลองเปลี่ยนอ๋อ
Trying to hold back this feeling for so long.
<laughs> ตอนที่ฉันเปลี่ยนชุดเมื่อกี้ก็ไปลองพอสกันเอาเองแล้วกันนะ <laughs> มันมีภาพติดตานิดหน่อยอะที่พวกนายอาจจะเห็นแบบๆอาจจะไม่ได้ชุดก็ได้ไงที่พวกนายมองว่าฉันน่ารักอะแต่ถ้าชุดนี้ความน่ารักน้อยลงหรือเปล่าเท่เท่น่ารัก นายจะพูดว่าเท่ออกมาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ ถ้าขนมเค้กท่ารออาจจะ ฉันว่าฉันเลิกพยายามดีกว่า ถ้าดื้อก็อดกินไก่ทอดนะ จริงเหรอ แล้วถ้าเกิดฉันเป็นเด็กดีพวกนายจะให้ฉันกินไก่ทอดเหรอ แล้วทำไมฉันต้องพูดเร็วด้วยเนี่ย